อสิเนี่ย <laughs> รอบสอง ตีแขวพัวจักบาทนึงมันยั่วยวนเอียงนะมื้อนี้ นี่ก็ไกลไหมมันเหลียพี่น้อง ไปสิกินตัว เฮ้ยหมักสตอโอ้ยพี่น้อง บอกแล้วบอกอีกอีหามเอ้ยกลับไปกลับมาคอยเอาซ้อนหมักสตอ
Du ringer farmor.
หมดเลยปากขาข่อย มีคนถามกินผัก คาบหนึ่งหลายปันใดก็ประมาณ
Du, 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 du.
ครั้งหนึ่งซื้อผักมากิน กินได้อยู่ประมาณ2 เที่ย คือจังมื้อนี้ซื้อมานะคะ1,000 1,000 บาทบ้านเอา1,000ปีเป็นเงินไทย1,000 บาทบ้าน มักสตอค่ะ ว่ามัน34 บาทที่34คน เขียนมันแพง56คน ว่ามัน56 บาทไปพี่น้อง
Vad smaka?
แพ็คไงมันอ่ะ56คน
Jag tittar andra på
มันก็เป็นบางร้านนะ บางร้านก็แพงบางร้านก็ถูก ค่าเช่าที่เขาแพงนำ อยู่เมืองนอก ทรมานอีหลีเด้อข่อยเนี่ย ตายคัก
Nej.
ถ้าแม่นผัวบ่ให้กินอาหารไทยเนี่ยก็ตายคักพี่น้องข่อยอยู่บ่ได้แท้ คนที่ไปเมืองไทยนะคะ คนที่อยู่เมืองที่มาเมืองนอก มาเคลียร์เนี่ย <coughs> พวกเจ้าหิวมันมา เอาเป็นหน่วยเด็ดขวัญจ้ะ ใส่ถุง มานำเลย มาถึงแล้วกัน เขาช่องฟิต อยากกินจังเอาออกมาทีละ2-3หน่วย เอาไปแต่กินก็จะซุปไปอย่างเขาแต่กินดิบบ่ได้กินดิบเด้กินซุปก็คือ ข่อยมักบักเขีย ข่อยก็มาแบบนั้นแหละเอามาซุปกินสตอบักเขีย มาบัง
Jag
สตอค่ะ
Bara
นะมันเหม็น กินไม่ได้ลูกมันเหม็นค่ะ เดี๋ยวก่อนแม่
ลูกคือ
ป๊าป๊าให้ป๊าป๊าทำให้
พยาคิชา พยาคิชา
บักสตอหน่วยหนึ่ง โอ้บักสตอเม็ดเดียวเนี่ยค่ะหลุดกระเสียดายพี่น้อง มันแพงเขาก็เขามันหากินยากเขาก็เสียดายมัน เว้ย แม่กับนาย กินเสือสมุกกิน สตอเมื่อกี้ ขบวนรถไฟไปน้ำกัน คือสิแม่นอิ่มแล้ว รอบแรก8-9 นาทีนี่6 นาที15 นาทีกินตำบักกอก อิ่มแล้วอิ่ม ไปแล้วจ้า แซ่บๆเด้อ <laughs> จับจับจบๆไปแล้ว